สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นรถ Toyota Sport Rider
รถในตำนานอีกคันหนึ่งครับ
ปี
ปี 99 ครับ โครงสร้างแข็งแรงเดิมๆ
99 ครับผม
หน้าหลังเดิม
ดูภาพรวมก่อนนะครับ สวยๆครับผมคันนี้วางเครื่อง
วางเครื่องมาแล้วครับ 2JZ VVTi
ติดแก๊สหรือเปล่าครับ
ตัวแรง
ติดแก๊สไหม
เพิ่งติดแก๊สนะครับเพิ่งติดแก๊ส
เพิ่งติดแก๊ส รถติดแก๊สแต่ยังไม่ลงเล่ม
ล้อ ยังไม่ลงเล่มครับแต่เครื่องลงเล่มเรียบร้อยอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมครับ
ครับ เครื่องเล่มเรียบร้อย
รถเดิมๆโครงสร้างไม่มีผุเลย สีตามสภาพครับค่อนข้างจะสวย
ภาพจะสวยนะฮะ ภาพรวมสวยครับ จบไฟฟ้านะฮะ เกียร์ออโต้นะครับผม
เกียร์ออโต้
ติดแก๊สแต่ยังไม่ลงเล่ม
ติดแก๊สยังไม่ลงเล่มครับเพิ่งติดครับ
ไฟไม่แตกนะครับ
ติดแก๊สยังใช้งาน
ยางอะไรมีให้นะภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็ม
ได้ปกติ ภาษีเต็มครับ
โทรครับ 089 316 ป่าลุงนะครับดูรถได้ที่ลำลูกกาหรือรามอินทรา
8144316 ครับผมท่อเดินมาใหม่ทั้งสิ้นด้วยนี่ใส่แคทให้พร้อมนะครับ
ท่อเดินมาใหม่ครับ
มีแคทด้วย
ภาษีเต็มนะฮะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวครับใช้งานได้กระจกสวยๆเลยครับ โอ้ ยางยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้
มีบันไดข้างให้นะครับบันไดข้าง โครงสร้างแข็งแรง แล้วก็เชื้อเพลิงก็ตอนนี้ติดแก๊ส
ภาษีเต็ม
LPG ให้แล้ว
ภาษีเต็มนะฮะ
ก็ประหยัดครับ เครื่องแรง 2J
2J นะครับ
2JZ VVTi สตาร์ทติดง่ายครับใช้ได้2ระบบเลย
ครับ 0898144316 ป่าลุงนะฮะ
ระบบเกียร์ดีครับเครื่องแน่นเกียร์ดี
ดูข้างใน
มีทำงานครบครับเดินระบบสายไฟครบ
ไม่เปิดประตูฝั่งนู้นให้พี่หน่อยได้สว่างสว่าง พี่เปิดให้หน่อย ภายในหน่อย
นี่ภายในครับผม
จบไฟฟ้านะใช้งานได้ครับผม
ก็ยังได้อยู่
ข้างใน
เครื่องเสียงก็ติดรถมาพอฟังได้
นี่นะครับ
มีเสียงรถไฟให้ด้วยไม่ใช่เสียงประตูเปิดนี่หว่า
แอร์เย็นครับแอร์เย็นวิทยุฟังดีครับ
แอร์เย็นครับมีตู้หน้าตู้หลังนะครับใช้งานได้ทั้งสองตู้เลยเย็นเจี๊ยบ
อันนี้คือเบาะหน้านะครับอันนี้เบาะหลังนะฮะ
เบาะหน้า
เบาะหลังกำมะหยี่ครับสวยๆครับ
เบาะหลังเบาะหลังนะครับเบาะหลัง ผ้า
นี่อันนี้
เบาะแถวสามเบาะแถวสามเราถอดนะครับไม่มีเบาะแถวสามนะครับ
แถวสาม แถวสามไม่มีเบาะนะคร
ไว้นั่งปูเสื่อันั่งได้ครับให้เด็กๆเล่นได้แอร์หนาวเลยตู้หลังมีตู้หลังทำงานปกติครับแอร์ตู้หลัง
บ แอร์หนาวตู้หลัง แอร์
ครับมาดูฟังเสียงเครื่องกันไหม
ถ้าใช้
ยางพอใช้ได้ครับยางพอใช้ได้ยังใช้ไปอีกได้อยู่
ได้อีกยาวครับผม
ครับ
เปิดฝากระโปรงหน้าหน่อย
มาดู เครื่องยนต์ครับ
ไม่สตาร์ทไม่ไปสตาร์ทรถ
เด็กล้างรถเด็กเช็ดรถคนนี้เลยครับ
สตาร์ทเลย โอ้โห เสียงนุ่มมากครับ
เสียงเครื่องนุ่มครับ เพราะว่าท่อเดินใหม่ทั้งเส้นเลยท่อเดินใหม่แล้วก็
เครื่องลงเล่มแล้วนะฮะ เครื่องลงเล่มแล้วนะครับ
ค่อนข้างจะเงียบครับ มี cat ใส่ cat ให้ด้วยตัวนี้
นี่ติดแก๊สแล้วนะครับ ติดแก๊สแล้ว
ครับผม ระบบระบายความร้อนไม่มีปัญหาครับ ความร้อน
เช็คมาให้เรียบร้อย
เบิ่งดูนะครับ เสียงเครื่องนุ่มเลย
ราคาเดี๋ยวจะลงไว้ด้านล่างนะครับ
ครับผม
ไม่แพงครับยังมีอะไรคันให้เลือกชมนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับในช่องนะ
เอกสารพร้อมโอนครับ
พร้อมโอนภาษีเต็ม
ภาษีเต็มมีพรบครับ
โอ้โหเสียงเงียบกริบเลย
เครื่องเงียบครับ อันนี้เสียงพัดลม เราเปิดแอร์พัดลมก็ดัง ครับดีออกตัวดีครับ สามารถออกตัวล้อฟรีได้เลยคันนี้ เครื่องแรง 2J ZVV ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เดินไฟสมบูรณ์ overdrive ทำงานปกติ
โอเค
ครับ แล้วก็มีตัวคลิกตัวนี้ด้วยครับ ตัวเลือกโหมด normal กับสปอร์ตด้วยนะครับ ที่คันเกียร์โอเค ตรงนั้น
เนี่ยไม่เหรอ
ตรงนี้นี่มีเลือกnormal กับสปอร์ตแต่ว่าคันเกียร์ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับก็ไปทำเอานี่
อืม อืมอืม
อันนี้เป็นแบบสปอร์ตกดจะลากยาวหน่อย
โอเค
ถ้า normal ก็ประหยัดเชื้อเพลิง
โอเค
ครับผม ตัวนี้ยังใช้งานได้ปกติ ระบบ overdrive ทำงานปกติ
ไฟติดทุกดวงครับ
ครับ
โอเคครับผม
โครงสร้างเดิมครับ ยังไม่มีนั่นเลย
โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ